สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกแล้วนะคะ วันนี้โศภิตาไม้มงคลได้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมสวนของน้อง ก็ไปเจอไม้สวยอีกตัวหนึ่งที่น่าเก็บ ไม้สวยอีกหนึ่งตัวที่น่าเก็บสะสม เป็นไม้ตระกูลหงสาค่ะ ซึ่งมีความสวยสดงดงามมาก ก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับหงสาจะเป็นหงสาอะไรนั้น เราตามไปดูกันค่ะ นี่เลยค่ะท่านผู้ชมต้นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ น้องเป็น หงสา จิรชัยค่ะ หงสาจิรชัยจะมีความแตกต่างจากหงสายังไง ความเป็นไปเป็นมายังไง โศภิตาจะขอแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักกับหงสาจิรชัย คร่าวๆนะคะ หงสาจิรชัยเป็นไม้ ที่ได้จากการผสมระหว่างวินสันกับหงสา โดยท่านจิรชัยเล่งทองนะคะ ลักษณะก้านส่งจะยาวค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ใบจะยาว ไม่ชิดเหมือนหงสาบราซิลนะคะ กาบใบจะมีลายเส้นเป็นทางยาวค่ะ จะต่างจากวินสันซึ่งมีลายเสี้ยนเป็นขีดๆ แต่หงสา ตัวนี้จะมีความ เป็นเอกลักษณ์ของเขา ตรงที่กาบก้านส่งของเขานี่ค่ะ จะมีสีเหลืองๆเป็นทางตรงขอบอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นเส้นยาวค่ะท่านผู้ชม น้องมีความสวยค่ะ ยิ่งเจอต้นที่มีความด่าง จะเป็นด่างสามสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ จะมี เหลืองเทาเขียว มีความสวยงามมากเลยค่ะ หากท่านผู้ชมท่านไหนกำลังมองหาไม้สะสมอยู่ สามารถมองหาได้มาปลูกมาเลี้ยงสะสมเป็นไม้ประดับไม้มงคล ตามบ้านร้านค้าได้เลยนะคะ น้องมีความสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชม โศภิตาไม้มงคลก็ได้พาท่านผู้ชมมาชมความงามของ หงสาจิรชัยแล้ว ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งหน้า หากท่านผู้ชมสนใจ อยากจะได้ไม้มงคลไม้สะสมสามารถติดต่อมาได้ทาง เบอร์โทร 0936916168 หรือจะเป็นช่องทางเพจ YouTube โศภิตาไม้มงคล สำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากดติดตามเป็นกำลังใจให้กับโศภิตา คลิปครั้งหน้าโศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับต้นอะไร แนะนำไม้ประเภทไหน แล้วเรามาตามไปดูกันสำหรับคลิปนี้โศภิตาก็ขอขอบคุณและขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ